ปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ชัดเจนว่าปปช.ชี้มูลแล้ว
ครับ
แล้วปปช.ก็ส่งไปยังวุฒิสภาแล้ว
ครับ
ต่อไปนี้วุฒิสภาก็คงจะต้องให้ปปช.มาแถลง แล้วก็จะซักถามปปช.ก็เชิญ แล้วก็ให้ผู้ถูกกล่าวหาหรือผู้ถูกชี้มูลความผิด หรือจำเลยนั่นแหละถ้าพูดง่ายๆ มาแถลงพร้อมกับ ให้ซักถาม แล้ว วุฒิสภาก็จะลงมติด้วยคะแนนลับ ลงมติอย่างลับ โดยเป็นอิสระแต่ละคนก็ลงลับ ถ้าเกิน 60% ก็ออกไป แต่ประเด็นก็คือว่าเมื่อปปช.ชี้มูลแล้วว่ามีความผิด และเป็นความผิดอาญาด้วย ปปช.ก็มีหน้าที่ส่งวุฒิสภาทางหนึ่ง อีกทางหนึ่งก็ส่งไปยังศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ผ่านอัยการในการฟ้องความผิดทางอาญา
อันนั้นเอาเข้าคุกแหละ
อันนั้นแหละติดคุก เพราะฉะนั้นคุณจะเห็นว่า วุฒิสภาถอดถอนเนี่ยมันเป็นเรื่องทางการเมือง ขอว่าคุณหยุดหน้า คุณทำไม่ดีมาแล้วหยุดทำงานการเมืองสัก5 ปี ขอให้ออกจากตำแหน่งและหยุดไปหน่อย ไม่ได้ตัดหัวคั่วแห้ง ไม่ได้เอาไปจำคุก ไม่ได้อะไรเลยเฆี่ยนตียังไม่ได้เฆี่ยนเลย ขอให้ออกมา เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่มีคนไปชอบไปพูดว่า การถอดถอนเหมือนกับเป็นการประหารชีวิตทางการเมือง คุณอย่าไปเชื่อไอ้คนที่มันปากดี พยายามจะโน้มน้าวจูงใจคน และรัฐธรรมนูญยังบอกไว้ด้วยว่า กรณีที่จะถอดถอนหรือไม่ถอดถอน กับกรณี พิพากษาอาญาว่าต้องคดีอาญาหรือไม่ ให้เป็นอิสระจากกัน หมายความว่าถ้าคุณถอดถอนก็ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องโดนอาญา หรือถ้าคุณไม่ถอดถอนก็ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องไม่โดนอาญาตกลงกรณีทั้งสองอันนี้ไม่เกี่ยวข้องกัน เป็นการพิจารณา ความผิดทางการเมืองกับเป็นความผิดทางอาญา
ที่น่าสนใจอีกประการหนึ่งครับอาจารย์ในการชี้มูลของปปช.เรื่องกรณีสลายการชุมนุม7 ตุลาเนี่ยไม่ได้ชี้มูล คุณสมชายคนเดียวเท่านั้นเมื่อสักครู่ก็ได้ยินแว่วๆแล้วว่ามีการชี้มูลไปที่พลเอกชวลิตยงใจยุทธด้วย กรณีพลเอกชวลิตยงใจยุทธปปช.ชี้มูลบอกว่าอย่างนี้นะครับ เมื่อพิจารณาจากการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ต้องเปิดทางให้สมาชิกรัฐสภาและคณะรัฐมนตรีเข้าประชุมเพื่อรับฟังนโยบายของรัฐบาลด้วยการใช้ความรุนแรงเกินกว่าเหตุ โดยมุ่งหวังเพื่อเปิดทางให้ได้ โดยไม่ได้คำนึงถึงชีวิตร่างกายของผู้ร่วมชุมนุมตามระบอบประชาธิปไตย เป็นเหตุให้มีผู้บาดเจ็บสูญเสียอวัยวะสำคัญ ก็เนื่องมาจากการปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่งของนายสมชายและพลเอกชวลิต การตัดสินใจประกาศลาออกอันเป็นการหลีกหนีความรับผิดชอบหลังเกิดความเสียหายแล้วย่อมไม่อาจพ้นความรับผิดได้การกระทำหรือละเว้นการกระทำดังกล่าวของพลเอกชวลิตซึ่งเป็นรองนายกรัฐมนตรีมีหน้าที่ในการบริหารราชการแผ่นดินลำดับถัดมาจากนายกรัฐมนตรีได้รับมอบหมายจากนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีให้เป็นผู้มีอำนาจสั่งการสำนักงานตำรวจแห่งชาติในภารกิจดำเนินการเปิดทางให้สมาชิกรัฐสภาเข้าประชุม จึงมีมูลความผิดทางอาญา ฐานเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 พลเอกชวลิตก็ถูกชี้มูลด้วยนี่
พลเอกชวลิตถูกชี้มูลแต่ว่าเท่าที่ผมเข้าใจยังไม่มีผู้ใดร้องให้มีการถอดถอนพลเอกชวลิตออกจากตำแหน่ง ในสมัยนั้นเพราะว่าสมัยนั้นถ้าผมจำไม่ผิดได้แต่ร้องให้ถอดถอนคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์นายกรัฐมนตรีผู้เดียว เพราะฉะนั้นปปช.ก็คงส่งเรื่องนี้ไปยังศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเพื่อเอาความผิดทางอาญา แต่เมื่อยังไม่มีผู้ร้องต่อวุฒิสภาปปช.ส่งไปวุฒิสภาก็คงไม่หยิบขึ้นพิจารณา แต่ว่าผมก็น่าสนใจว่า ในขณะนี้จะมีผู้ร้องไปยังประธานวุฒิสภาให้ถอดถอนพลเอกชวลิตยงใจยุทธได้หรือไม่เพราะถ้าได้พลเอกชวลิตยงใจยุทธก็อาจจะต้องถ้าถูกชี้มูลว่าผิดและถูกถอดถอนก็ต้องละเว้นหยุดทำงานทางการเมือง5 ปี
นักการเมืองต้องมีมาตรฐานที่สูงกว่าประชาชนทั่วไปและการตรวจสอบนักการเมืองก็ต้องเข้มข้นกว่าประชาชนทั่วไปเช่นกัน
แน่นอนเพราะว่าถ้าเขาทำอะไรเสียหายมันไม่ใช่เสียหายกับตัวเขาเท่านั้นมันเสียหายเป็นวงกว้าง ตกลงเขาจะต้องมีจริยธรรมและรับผิดชอบมากกว่าบุคคลธรรมดาทั่วไป
ครับวันนี้ต้องขอบพระคุณอาจารย์มากนะครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ